เห็นเขาแบบแต่งหน้าในคลิปอะแถบแล้วก็ปาดก่อน ปาดก่อนนะ ปาดก่อนว่า มันจะเข้ากับผิวเราไหม ปาดก่อนนะคะ ให้ปาดก่อน ปกปิด บางเบามาก ยังไม่ได้ทา เป็นผิวกระจก ปึ๊บนิดนึงแล้วก็ มาแบบ แถบๆตรงนี้นะคะ ความมัน มันเวอร์ สวัสดีค่ะ ออมม่าเกาหมีนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววิวก็จะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์เป็นคุชชั่นนะคะ เป็นคุชชั่นของ jungsaemmool นั่นเอง รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน Skin Nuder cushion นะคะ วิวสีที่วิวใช้เป็นสี medium นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย วิวก็อยากแบบจะลองเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้ก็มีที่ไทยมาแล้ว แต่ว่าตัวนี้วิวซื้อมาเป็นตัว test นะคะ ตัว test วิวก็จะไม่ได้เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ถ้าปกติเราซื้อคุชชั่นที่เกาหลีใช่ไหม มันจะมีหนึ่งตลับจริงแล้วก็หนึ่ง refill นะคะ แต่ตัวนี้วิวซื้อมาจากในเน็ตก็ ก็คือได้ราคาดี แล้วก็ได้ตัวจริงมาด้วย ทีนี้เดี๋ยววิวก็จะมาลองให้ดูเนาะ แกะออกมามันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็จะมีพับให้แล้วก็ ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาแกะเลยพร้อมกัน ของ jungsaemmool นะคะเขาจะมีเหมือนเป็นแบบ ตัวนี้เป็นแบบที่แถบๆของเวลาเหมือนเกาหลีเขาแต่งหน้ามันจะมีแบบที่แถบๆอะแถบๆตรงนี้ jungsaemmool นะที่วิวเห็นเขาแบบแต่งหน้าในคลิปอะ ก็จะประมาณนี้มีทุกอันเลยเหมือน ตอนที่เขาลงเหมือน อายแชโดว์หรือว่าทุกอย่างเลยเขาจะแถบๆตลอดเลยอะตัวเนี้ยอืมแถบๆแล้วก็ปาดก่อน ปาดก่อนนะ ปาดก่อนว่า มันจะเข้ากับผิวเราไหม ปาดก่อนนะคะ ให้ปาดก่อน ประมาณนี้ สีพอดีกับผิวเป๊ะ อันนี้จะใช้ของสีมีเดียมนะคะทุกคน เบอร์ยี่สิบเอ็ดที่จริงอ่ะอยากใช้ อยากใช้ของ อยากใช้สีเบอร์สิบเก้าตอนแรกว่าจะเอาสิบเก้าแต่กลัวมันขาวไป เพราะว่าหลายคนเขาก็ใช้ยี่สิบเอ็ดอะนางแบบเขาก็ใช้ยี่สิบเอ็ด ปกปิด บางเบามาก เป็นงานผิวที่แบบเป๊ะเวอร์มาก เป็นงานผิวเลย แบบแทบจะไม่ปกปิดเลยอ่ะวิวใช้อ่ะ เออ เป็นงานผิวมาก ดูความแตกต่างค่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ทา เป็นผิวกระจก smooth smooth นิดหน่อย ถ้าอยากให้พับมันเหมือนมีความเกลี่ยทั่วสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็กดไปปึ๊บนิดนึง แล้วก็ มาแบบ แถบๆตรงนี้นะคะ แถบๆตรงนี้จนเนี่ย จนเนื้อคุชชั่นอ่ะเขาไม่มีตรงในพับตัวนี้ แล้วก็มาแตะแตะหน้า ก็จะได้งานผิวแบบเป๊ะเวอร์ ลงอีกข้างหนึ่ง นี่ค่ะ พอลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เป็นงานผิวมาก เหมือนผิวเกาหลี วันนี้นะคะ เดี๋ยววิวก็จะมาแต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ เบาๆเลย ผ่านไปแล้วประมาณหกชั่วโมงนะคะ ก็มีความมัน นิดหน่อย แต่ว่าผิวก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่ ว้าว ให้ดูใกล้ๆนะคะ ผิวก็ยังสวยอยู่นะ นี่ค่ะ หน้าตอน หกทุ่มนะคะ ที่เกาหลีก็มีความมัน ก็มีความมันนะคะ แต่ว่าก็ยังผิวสวยอยู่นะ ถือว่าแบบโอเคเลย วิวชอบเลย นี่ค่ะ ก็ อื่นๆตรงหน้าผาก ตรง มีแค่ช่วงนี้ที่มันเป็นคราบนะคะ ตรงจมูกเนี่ย อื่นๆ ถ้าแบบมองแบบรวมๆก็ยังผิวสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็มารีวิวสั้นๆนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้วิวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ